พฤติกรรมลูกน้อย ปรับได้ เปลี่ยนได้ โดยนักกิจกรรมบำบัด
สวัสดีค่ะ ครูนัทนะคะ ณัฐิยาทองเศรษฐี เป็นนักกิจกรรมบำบัดที่โรงพยาบาลเอกชัยค่ะ
คุณหมอคะ สังเกตพฤติกรรมลูกน้อย อาการอย่างไรที่ควรมาพบนักกิจกรรมบำบัดคะ
ที่ควรมาพบกับนักกิจกรรมบำบัดนะคะ ก็คือเด็กที่ซนมาก อยู่ไม่นิ่ง นั่งไม่ติดที่ ลุกเดิน วิ่ง กระโดด หรือปีนป่ายในสถานการณ์ที่ไม่เหมาะสม ชอบพูดแทรก พูดไม่เหมาะสมกับบริบท ไม่สามารถรอคอยได้ ไม่ค่อยทำตามคำสั่ง หรือถ้าหากทำกิจกรรมเนี่ย ก็อาจจะทำได้ไม่เสร็จ หากว่าเสร็จก็อาจจะไม่ค่อยมีประสิทธิภาพค่ะ เช่น เขียนไม่ค่อยสวย เขียนไม่ค่อยถูก จะส่งผลต่อการเรียนและก็การเข้าสังคมของเด็กได้ค่ะ
แล้วทำไมลูกน้อยต้องมาพบนักกิจกรรมบำบัดด้วยคะ
เป็นการเตรียมความพร้อมให้กับเด็กๆก่อนเข้าเรียนค่ะ ให้สามารถควบคุมตนเอง ให้นั่งและจดจ่อในการทำกิจกรรมได้ ไม่วอกแวก ฟังคำสั่งและปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง มีระเบียบวินัย รู้จักการรอคอย รู้จักการเข้าคิว และทำตามกฎกติกา ส่งผลให้อยู่กับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขค่ะ
สุดท้ายนี้คุณหมอมีคำแนะนำวิธีสังเกตลูกน้อยอย่างไรบ้างคะ
ผู้ปกครองลองสังเกตอาการ หากเด็กๆมีพฤติกรรมดังกล่าวข้างต้น แนะนำให้มาปรึกษากับคุณหมอพัฒนาการเด็ก และนักกิจกรรมบำบัดได้ที่ศูนย์พัฒนาการเด็กโรงพยาบาลเอกชัยค่ะ สุดท้ายแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อรับข่าวสารดีๆจากทางโรงพยาบาลเอกชัยได้นะคะ